ครับวันนี้เราอยู่กับยนตรกรรมเยอรมันนะครับ BMW Series สาม G ยี่สิบ โฉม LCI นะครับ ตัวนี้จะเป็น สามสามศูนย์ อี ที่เป็นระบบ Plug-in Hybrid นั่นเองครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งช่วงล่างนะครับ H-Drive Euro Suspension ตัวนี้มีข้อโดดเด่นยังไง ตัวนี้จะเป็นโช้ค coilover ที่สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ และสามารถปรับระดับแรงต้านโช้คปรับแข็งอ่อนนั่นเองได้ถึง สามสิบ ระดับนะครับสำหรับ สามสามศูนย์ อี ตัว Plug-in Hybrid เนี่ยจะเป็นระบบโช้ค M Adaptive นะครับ ซึ่งเป็นการปรับแบบไฟฟ้าที่จะแยกเป็นโหมด Comfort และโหมด Sport นะครับ หลังจากเราติดตั้งชุดนี้ไปแล้วเนี่ย เราสามารถปรับ Damping Configuration หรือระดับแรงต้านของโช้คนะครับ เหมาะสมตอบโจทย์การใช้งานนะครับ เรียกได้ว่าปรับให้ถูกใจถูกความต้องการของลูกค้าที่ต้องการสมรรถนะที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็โหลดจัดทรงสวยด้วยอย่างแน่นอน ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของตัวโช้คกันบ้างนะครับ ก็ในตัวโช้คด้านหน้านั่นเองนะครับ ก็จะมีตัว top mount หรือว่าเบ้าโช้คมาให้นะครับ ซึ่งตัวนี้จะไม่สามารถปรับมุม camber ได้นะครับ เพราะว่า top mount เนี่ยเอาไว้รองตัวสปริงที่เป็นสปริงหลอดนะครับ ด้านหน้าจะมีค่า K สปริงอยู่ที่ หก เค ส่วนด้านหลังนะครับสำหรับตัว Plug-in Hybrid หรือ สามสามศูนย์ อี เนี่ยจะมีค่า K อยู่ที่ สิบสี่ เค นะครับ เพื่อรองรับน้ำหนักแบตเตอรี่ที่มีมากกว่าซีรีส์สาม จี ยี่สิบ โดยทั่วไปนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวอุปกรณ์สำคัญอีกเช่นกันก็คือตัว Cancellation Kit นะครับ หรือว่า ESC Module by KW นั่นเองครับ ตัวนี้มีไว้ให้ระบบไฟฟ้าของช่วงล่างไฟฟ้านะครับ สามารถทำงานได้ครบวงจรเหมือนเดิมนะครับ ไม่ใช่ตัวหลอกตัวปิดสัญญาหรือตัวอะไรนะครับ แต่ถ้าเรียกกันง่ายๆ ก็คือเรียกว่าตัวยกเลิกโช้คระบบไฟฟ้านั่นเอง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราไปปิดไปจูน อี ซี ยู หรือทำอะไรนะครับ เราทำให้ระบบวงจรไฟฟ้าของรถหมุนเวียนได้เหมือนเดิม เพราะว่าในตัวนี้ก็จะมีตัวกรองไฟฟ้านะครับ ตัวค่าความต้านทานต่างๆ ที่เหมาะสมนะครับ เมื่อไฟวิ่งเข้าไปแล้วก็จะครบลูปนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเจ้า สามสามศูนย์ อี จี ยี่สิบ LCI คันนี้นะครับ ใส่โช้ค H-Drive Euro Suspension ที่สามารถปรับสูงต่ำได้ ปรับระดับแรงต้านโช้คได้ และตัว Cancellation ESC Module by KW จะออกมาสวยงามลงตัวขนาดไหนนะครับ ในราคาที่จับต้องได้ เดี๋ยวรับชมในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยครับ